กระเจี๊ยบแดงๆครับ กระเจี๊ยบแดงๆใหญ่ๆ ผลใหญ่มาก โอ้แสงแดด โอ้กระเจี๊ยบ มีแสงแดดนะครับ กระเจี๊ยบนะครับสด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  แดงแดงสดสด สุกแล้วแก่แล้ว จะทำการตากแดดฮะ กระเจี๊ยบสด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  <laughs> ตากแดดนะครับ ตากแดด ไม่ได้เอาบ่อันนี้นะ อันนี้เอาหะแล้วนี่เอาหมดได้นี่ เม็ดมันก็เอาได้ เม็ดมันเอาเอาไว้ไปเพาะคือเก่า เก็บไว้เพาะเม็ดมัน โอ้ ใหญ่ขนาดเนาะ เนาะ โอ้แก่แล้ว ข้างในมีเมล็ดนะครับ ข้างในมีเมล็ด กระเจี๊ยบสดๆ ลูกใหญ่ๆ กระเจี๊ยบลูกใหญ่ๆ แดงๆสุกแล้วแก่แล้ว